พอแล้วโดดพอแล้วโดด พอแล้วโดด พอแล้วโดด โดดเลย โดดเลยโดดเลยโดดเลย เออ มายืนประตูคอยไว้ สองพันแน่นสองพัน ยืนประตูยืนประตู ดีแล้วแน่น
ยืนรอเลยยืนรอเลย
ไปขึ้นไปสองพันขึ้นไป สองพันขึ้นไป ก้าวเดียว
ก้าวเดียวนักเรียนก้าวเดียว
โดด โดดเลย
ดูตัวอย่างจากผู้ช่วยครู
โดด โดด
โอ้ย
เอาเลยเอาเลย
รอก่อนรอก่อน รอก่อน เฮ้ยเฮ้ย มึงไปให้กำลังใจมันคน เปลี่ยนชุดไปให้กำลังใจมัน เปลี่ยนชุดไปให้กำลังใจมัน
เรียน ที่นี่นะครับความกลัวความกล้ามันหายไปก้าวเดียว
โดดงานมันไม่ได้นะแต่ถ้าอยากไปให้กำลังใจเชิญเปลี่ยนชุด กระโดด นะ
โดดเลย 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 โดดเลย
โอ้ย
ห้ามโดดพร้อมกันแต่ลงมาพร้อมกันได้
ไป ไปไป เร็วเร็วเร็ว
เอ๊ะครับ
โอ้
เอ๊ะ
เลือดตา